ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมบอกว่า อยากให้มาดูธรรมชาติพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าคำว่าพระยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระที่ ยุคแรกเนี่ยท่านจะทำเนี่ยหนึ่งคือท่านล้อพิมพ์นะครับนั่นหมายความว่าท่านจะเอาพิมพ์ของคนอื่นนะครับ เอามาเป็น เป็นพระของท่านนะครับ ทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งต้องบอกว่า ถ้าเป็นพระยุคต้น การที่จะดูตำหนินะครับ ในพิมพ์นะครับ หรือคนที่จะซื้อขายพระด้วยตำหนินะครับ ผม อยากให้ลองมาคิดตามผมดูนะครับ ลองคิดตามดูนะครับถ้าอยาก เก็บพระอยากศึกษาพระของหลวงพ่อกวยที่เป็นยุคต้น ผมเองนะครับก็อยากจะบอกว่าการดูตำหนิพิมพ์ ของหลวงพ่อกวยในยุคต้นนั้น และจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือทุกยุคทุกสมัยเนี่ย มันก็คงใช้เกณฑ์นี้ ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าการใช้เกณฑ์ดูตำหนิพิมพ์นั้นไม่ได้ มันมีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่า ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำ ทำช่อง YouTube นะครับ เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อกวยเนี่ย ผมเองจะพูดเสมอนะครับว่า เราควรดูธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยมันจะบอกทุกสิ่งอย่างนะครับ ธรรมชาติใน ในดินจะเป็นยังไง ธรรมชาติในพระผง ในพระผงจะเป็นยังไง ธรรมชาติในเหรียญจะเป็นยังไง สิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะ มันจะทิ้งร่องรอยนะครับ มันจะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรทิ้งร่องรอยความเป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ร่องรอยของอายุพระความเก่าทุกสิ่งอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราดูพระเป็นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจดจำพิมพ์นะครับ ทีนี้เรามาดูพระชุดนี้เนี่ย นะครับ ผมได้จากเพื่อนที่เขาไปเหมาบ้านพระมาเอ่อไปเหมาพระตามบ้าน แล้วเขาก็มีพระชุดนี้มา ซึ่งก็บอกว่าเขาเป็นคนจันทร์เขาก็เล่นพระจันทร์นะเนาะเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจ มากมาย เขาก็เลยมาแบ่งให้นะครับ ผมเองก็เลยเห็นว่า มันดีมากนะครับ เพราะว่า เป็นพระที่เป็นพระยุคต้นของท่าน แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขาเก็บพระมาในชุดเดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นโซนเนื้อเดียวกันหมด แต่ต่างพิมพ์ ทีนี้ก็เลย เออผมก็คิดดูแล้วเออมันดีมากๆนะครับ เพราะว่า เออมันก็จะเป็นการยืนยันนะครับว่าการดูตำหนิพิมพ์นะครับ มันมันไม่ได้แน่นอนนะครับ ในในทุกเกจิ โดยเฉพาะของหลวงพ่อกวยนะครับ อ่ะลองลองดูงี้เรามาดูมาดูพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูในพิมพ์เดียวกัน นะครับ อันนี้จะเนื้อเดียวกันหมดนะครับ อ่ะ ลองดูตามนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับ นะครับแต่คุณลองดูธรรมชาติ ลองดูนะครับว่าถ้าเราดูตำหนิเนี่ยคิดว่าเราจะดูได้ไหมนะครับ พระในแต่ละองค์นะครับท่านท่านกดมาเนี่ยลองดูครับมันไม่มีความเหมือนกันเลยนะครับแต่เนื้อ เดียวกันหมดอายุพระเท่ากันหมด นะครับ ถามว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะเนี่ยมันเป็นการดีมากที่ที่มีพระ นะครับจำนวนพอสมควร นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่า มันไม่ควรดูตำหนินะครับเพราะว่าตำหนิมัน มันดูไม่ได้จริงๆนะครับถ้าถามว่าดูตำหนินะนะครับนั่นหมายความว่าสมมุติจะยึดองค์นี้เป็นเกณฑ์นะครับการยึดองค์นี้เป็นเกณฑ์ ต้องบอกว่าอ่าเขาก็ต้องบอกว่า สายตำหนินะเขาก็ต้องบอกว่าเส้นตรงนี้ต้องโค้งอ่าชิดกับเข่าองค์พระอ่าองค์พระต้องห่าง เข่านี้ต้องทิ้งอ่าเข่านี้ทิ้งลงมาเข่านี้ไม่ทิ้งอ่าอย่างนี้นะครับเส้นนี้ต้องปลายต้องเปิดงี้อ่าตรงนี้ต้องชิดกัน พอยึดองค์นี้เป็นเกณฑ์นะครับสมมติว่าพระเนี่ย ในชีวิตของหลวงพ่อกวยพิมพ์นี้ทำไว้ หมื่นองค์สมมตินะ การกำหนดแบบนี้นะครับมันก็คือทำลายพระที่เหลือหมดเลยนะครับเพราะไอ้ตำหนิแบบเนี้ยเผลอๆมันอาจจะมีองค์เดียวก็ได้นะครับสิ่งที่ยืนยันเนี่ยก็คือ เนี่ยผมได้พระจากบ้านเดียวกันคนเก็บคนเดียวกัน พระของหลวงพ่อกวยหมดเลย แต่คุณลองดูครับสามองค์นี้มีอะไรเหมือนกันมั่งนะครับไอ้เส้นที่ถามว่าสมมุติยึดอ่าสมมติ สมมติยึดองค์นี้เป็นเกณฑ์ถูกไหมครับ องค์นี้มาเหมือนไหมครับ เหมือนไหมครับใกล้เคียง อ่าใกล้เคียง อ่าใกล้เคียง แต่ก็ต่างกันอยู่ดีเพราะว่าช่องตรงเนี้ย นะครับ ห่างตรงนี้ ห่างแค่นี้แต่องค์นี้ถึงห่างมาก องค์นี้เป็นไงครับจบเลย ถูกไหมครับเส้นตรงนี้ไอ้ที่ที่ชี้ไว้เนี่ย หมดเลยอันนี้เข่าออกแหลมอันนี้เข่าออกออกมนมนอันนี้เข่าออกแหลม เนี่ย ก็คือพระท่านทำมือ พระ handmade มันไม่สามารถที่จะไปกำหนดได้นะครับดูขนาดพระ แสดงว่าท่านมีท่านมีองค์แท้มาหลายหลายองค์ท่านก็ทำไว้หลายๆองค์ ไอ้องค์ต้นแบบมามันก็คงไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับ อ่ะลองดูครับ ไม่เหมือนกัน จะเอาเข่ามาเป็น ต้นแบบก็ไม่ได้จะเอาเส้นฐานมาเป็นต้นแบบก็ไม่ได้นะครับ ซุ้มยิ่งไปกันใหญ่เลย ถูกไหมครับสมก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ หน้าองค์พระก็มี ขนาดที่แตกต่างกัน นะครับ องค์นี้เรียวบ้างองค์นี้อาจจะเหมือนคล้ายๆหันเอียงคอบ้าง นะครับ สมมุติจะเอาองค์นี้เป็นเกณฑ์เรื่องการวางมืออ่ะวางมือพาดระหว่าง ท้ององค์พระ องค์นี้เป็นไงครับเลือนอ้าวมันพอดูได้แต่ก็เลือน <coughs> องค์นี้ เป็นไงครับ แต่เผอิญนี่ เท้าของท่านมีส่วนที่ชี้ขึ้นไปอ้าว แต่องค์นี้ก็ชี้ไม่เหมือนคือ เบ็ดเสร็จแล้วมันก็คือไม่ตรงกันเลยนะครับ อลองดูลองดูอื่นๆบ้าง อลองดูเป็นพระรอดนะครับพระรอดมีเยอะมาก ลองดูครับอ่ะสามองค์นี้เอาแค่สามองค์ก่อนคุณว่าเหมือนกันไหมครับ อืมนี่ฐานสูง นี่ฐานสูงเดี๋ยวดูนะเนื้อหาสอดคล้องกันมากแต่พิมพ์ เป็นไงครับอันนี้ฐานออกไปทางเดียวกันอ่าองค์นี้จะคล้ายๆกัน อ่ะ ยึดอันไหนเป็นเกณฑ์ได้ไหมครับสมมติยึดอันนี้เป็นเกณฑ์ที่เหลือก็เก๊เลย อ่ะจริงไหมครับ ดู เหมือนกันที่ไหน เนี่ยพระ คนเก็บพ่อกวยคนเดียวกัน สององค์นี้ยังมีพอมีความละไม้คล้ายคลึงกัน แต่ขนาดก็ต่างกันอยู่ดีเห็นไหมครับแขนขาก็ต่างกัน หน้าตาติดชัดก็ต่างกัน อ่ะองค์อ้วนล่ำมีสูงมี นะครับ ถ้าถามว่า บางคนก็ยึด ยึดเอาบางพิมพ์เป็นเกณฑ์นะครับอ่ะสมมติเขามีองค์นี้ในมือนะครับ สมมติเขามีองค์นี้ในมือ สิ่งที่ตามมาหรือสิ่งที่ตามมาก็คือการยึดแบบนี้ นะครับ รัศมีต้องเป็นแบบนี้นะครับ องค์พระต้องใหญ่แบบนี้นะครับ ฐานต้องสูงแค่นี้ เป็นไง ที่เหลือเรียบร้อย เก๊หมด ถูกไหมครับ เก๊หมดอ่ามีองค์จิ๋วมาอีกคุณดู เนี่ยหลวงพ่อกวยท่านทำ สิ่งที่มันสะท้อนนะครับของความเป็นหลวงพ่อกวยนะครับคือท่านหนึ่งท่านทำพระเยอะเขาทำมาทำไมเขาทำมาให้ใช้ นะครับ ท่านทำมาให้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คนที่จะมา ขายพระท่านมันก็คือบางครั้งก็ อืมจะเรียกว่าไงอ่ะก็คือกำหนดพระตัวเองนะครับให้เป็นมาตรฐานนะมาตรฐานสากลต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น มีสื่ออยู่ในมือ นะครับมีสื่อในมือพูดทุกวันทุกวันอ่า มันคนก็มันก็อาจจะเคลิ้มก็ได้แหละนะครับ พอเจอภาพพิมพ์แปลกๆต่างจากที่ มาตรฐานสากลกำหนดอ่ะอย่างนี้ก็คือพระนั้นถูกตีเก๊ทั้งหมด นี่ก็ต้องถูกตีเก๊เพราะว่าตำหนิพิมพ์ไม่สอดคล้องเนี่ย องค์นี้ก็ดูสอดคล้องนะอ่ะแต่ดูขนาด นะครับพระทำมือท่านทำด้วยการกดด้วยมือมันไม่เป๊ะหรอกครับมือท่านไม่ใช่เครื่องจักร มันจะกดทิ้งน้ำหนักอะไรมันจะเป๊ะอีกอย่างพระต้นแบบมา มันก็ไม่เหมือนกันหมด จริงไหมครับพระกูฏที่ท่านเอามาถอดอะพระรอดเนี่ย นะครับมีทั้งหลายไซส์มีทั้งหลายหลายอัตลักษณ์ นะครับ มันก็เลยมันก็เลยเรียกว่าอะไรล่ะมันก็เลย มันไม่สามารถเอามากำหนดได้นะครับ เนี่ยถ้าท่านทำมือเห็นไหมครับ กดด้วยมือ มันไม่มีความเสถียรมันไม่มีความแน่นอนนะครับผมเองน่ะเออเรียกว่าความโชคดีนะครับผมเองก็อยากทำคลิปพระเยอะๆอย่างเงี้ยให้เห็นว่าพระของหลวงพ่อเนี่ย มันมีความหลากหลายนะครับเป็นพระรอดเหมือนกันแต่มีหลากหลายพิมพ์นะครับ สิ่งที่ควรดูมันต้องดูทุกอย่างไม่ใช่ดูแค่แค่บางคนเขาก็ชี้ว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้มือต้องเป็นแบบนี้นะครับ ฐานต้องสามชั้นแค่นี้ นั่นหมายว่าเป็นเรื่องอันตรายสำหรับพระของหลวงพ่อที่เหลือมันก็ต้องโดนตีเก๊หมดนะครับผมเองอาจอาจจะพูดวนไปวนมา แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ คือพระของหลวงพ่อเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับอ่ะดู อ่ะเห็นไหมครับ เนี่ยโซนดินเดียวกันแต่ต่างพิมพ์เฉยๆ เห็นไหมครับ เนี่ยถามว่าทำไมทำมือก็ดูด้านหลังไงฮะเนี่ยทำมือ ก็คือท่านกด โดยส่วนใหญ่ยุคต้นนะท่านก็กดเอง เยอะๆเข้าก็อาจจะมีคนช่วยกดก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยอันนี้ท่านก็เป็นพระถอดมานะครับจากกุทุ่งหยอง เนี่ยเห็นไหมครับ ผมเองจะพยายามบอกเสมอว่าพระของหลวงพ่อกวยไอ้ที่ผมบอกว่าถอดอ่าถอดพิมพ์มาควรดู ควรที่จะดูธรรมชาตินะครับทางเชิงช่างไอ้เชิงช่างก็คือเชิงช่างของท่านนั่นแหละ นะครับความเก่า เนื้อหานะครับ การสร้าง มันก็ต้องดูทั้งหมด มันก็คือ คือเรียกว่าผมเอง อาจจะเรียกว่าอะไรอะอนุรักษ์พระของท่านใครไม่เล่นก็เรื่องของเขานะ นะครับไอ้ไม่เล่นหมายความว่าพระมันไม่มีราคาขายขายไปไม่มีราคา หรือขายได้ถูกอ่ะ ถูกมากก็ อาจจะไม่พอค่าเช่าบนห้าง นะครับค่าเช่าบนห้างมันแพง เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ก็ต้องขายพระอะไรที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ นะ นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะที่ผม เอาเผอิญได้พระมาแล้วก็ อยากจะทำคลิปไว้ให้ดูธรรมชาติเผอิญอันนี้เป็นโซนเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ นะครับอ่ะลองดู เพิ่มอ่ะอันนี้เป็น นะมีย่าม อืม เห็นไหมครับเนี่ยท่านทำมือเนี่ยองค์ที่มีย่ามไอ้ไอ้ปัญหาไอ้พระโรงงานเนี่ย นะครับเนี่ยท่านทำมูมีย่ามเนี่ยมีมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ เนี่ยคือคือยุคต้นๆทั้งนั้น เนี่ยแล้วมาบอกว่าพระโรงงานทำยุคหลังๆอืม เนี่ยมันดูอายุพระนะครับเนี่ยเป็นพระยุคต้นทั้งหมดช่วงก่อนสองพันห้าร้อย เนี่ยพระอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่สวยแต่ท่านทำเอง นะครับ อ่ะลองดูเห็นไหมครับเนี่ยหาสอดคล้องนะครับ ความเก่าถึงอายุ เนี่ย คืออาจจะดู อาจจะดูเป็น ถ้าถามว่าราคาค่างวดมันคงไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าผมเองก็จะทำคลิปไว้เพื่อ นะครับ เผยแพร่บารมีของท่านนะครับนี่คือพระของท่านทำ พระที่ท่านทำ มันเป็นสิ่งที่ถามว่ามันก็พระ handmade อะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่าแล้วแต่นะใคร อย่าเขาเรียกว่าอะไรอะพระ ที่ขายได้กับพระแขวนได้นะครับผมก็จะเน้นเอาพระที่แขวนได้นะครับไอ้พระที่บางครั้งขายได้แต่ก็ไม่กล้าแขวนกันก็มีเยอะแยะไป นะครับอ่ะลองมาดูลองมาดูธรรมชาติเนื้อหาใกล้ๆนะนะครับนิดหนึ่งยังพอมีเวลา อ่ะเนี่ยครับอันนี้เนื้อดินดำดินดำก็จะเป็นเนื้อดินผสมนะครับผสมผงใบลานเผา เนี่ยอัตลักษณ์การทำก็คือพระถอดมานะครับพระกดหน้าเดียวนะครับ แล้วเขาก็ปั้นเนื้อมาแล้วก็ใช้ใช้การกด กดเพื่อให้ รายละเอียดพระเนี่ยติดชัดเท่าที่เท่าที่จะทำได้นะครับพอกดเสร็จ สิ่งที่ตามมาคือก็ต้องดันนะครับใช้มือดันดันตรงเนี้ย ดันขึ้นนะครับดันขึ้นจากบล็อกดันขึ้นจากบล็อก นะครับธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีมีเนื้อล้นๆบ้าง เนี่ยล้นตามขอบก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ แล้วก็เส้นสายลายพิมพ์เนี่ยมันก็ไม่ติด ไม่ติดเป๊ะหรอกเชื่อผม เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทิ้งร่องรอยของพระหลวงพ่อกวยนะครับไอ้พระที่เป็นพระ handmade ของท่านน่ะ ถ้าดูตำหนิพิมพ์เนี่ยก็คุณก็ลองคิดตามผมนะคลิปนี้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า ตกลงเนี่ยตำหนิพิมพ์มันจะดูได้ไหม อ่ะเห็นไหม พระได้ทำยุคเดียวกัน เนี่ย ถ้าเอายุคนี้เป็นเกณฑ์ องค์นี้ก็ต้องเก๊ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออายุพระความเก่านะครับ สิ่งพวกนี้ก็คือมันจะ ตามอายุเนี่ยผมบอกเสมอว่า ความเก่าเนี่ย นะครับมันจะมีเช่นอ่ะการดูพระต้องแห้งนะครับ สองไกลต้องแห้ง อ่าสองไกลต้องแห้ง แอบดูไกลต้องแห้งสองไกลต้องฉ่ำฉ่ำเนี่ยมันก็คือฉ่ำน้ำมันตัวประสานนะครับ ที่มันขึ้นมาตามกาลเวลาขึ้นมาบนผิว แล้วก็ <coughs> ผ่านความร้อนความชื้นมาผ่าน การเก็บรักษาที่มีหลากหลายนะครับเนี่ยส่วนสัมผัสเนี่ยมันแกร่งไปหมดละ นะครับ มีร่องรอยความเก่าตามซอกพื้นที่ต่ำ ก็ต้องมีความเก่า เนี่ยพระผ่านอายุมา ผ่านกาลเวลาอย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดสิบปีครับ เห็นไหมครับ แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน อ่ะอันนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพระหงพระที่ ปั๊มอ่าไม่ใช่พระที่ทำมือนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็จะพยายามยืนยันนะครับ การตำดูดูตำหนิพิมพ์ก็ต้องเป็นสิ่งที่ ใช้ไม่ได้ เนี่ยอ่ะ ผมให้ดูด้วยภาพแล้วลองคิดตามดูว่า เวลาพระทำมือเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยพระของหลวงพ่อกวยหมดทำ พิมพ์เดียวกันหมดแต่ ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันโยโยเยเยก็ดินด้วยนะครับพิมพ์ที่ท่านเอามามันไม่ใช่มีแค่องค์เดียวนะครับเชื่อเหอะในสมัยนั้นนะท่านมีต้นแบบเยอะแยะ เยอะมาก การหาพระกูสมัยก่อนโอ้โหเป็นเรื่องง่ายดาย อ่ะลองดูครับนะความเก่าอันเดียวกันอายุเดียวกัน เนี่ย วิธีการสร้างวิธีการอะไรพวกนี้ผมพยายามเอามาดูนะครับเอาพยายามมาให้ดูแล้วก็ทุกคนจะได้เก็บพระ นะครับแล้วก็ดูพระด้วยตัวคุณเองนะครับหลักคิดพวกนี้มันจะทำให้เราไปสู่วิธีการที่จะ หาพระของหลวงพ่อกวยได้นะครับ นะครับเนี่ย โอเคนะครับก็คลิปสั้นๆนะครับอ่ะเอามาให้ดูเออผมได้มาก็พยายามเอามาให้ดู เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมพระของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาโดยตลอดขอบคุณผู้ติดตามใหม่ขอบคุณผู้ติดตามเก่าที่เข้ามากดติดตามเข้ามาดูซ้ำ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณนะครับบางครั้งเนี่ยการคอมเมนต์ ให้กำลังใจมามันก็มันก็รู้สึกดีดีนะครับก็ดีกว่าอืมได้เงินเยอะๆนะครับ ได้เงินมันก็ดีแต่สิ่งพวกนี้ดีกว่าเงินนะครับคำคำพูดดีๆกำลังใจดีๆโอ้โหผมบอกเลยเลย คน บอกไม่ถูกก็เรียกว่าชื่นใจนะครับแล้วก็เป็นพลังที่ทำให้ผม ทำคลิปของหลวงพ่อกวยเผยแพร่บารมีท่าน ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมก็จะหมดลมหายใจไปแล้วก็ นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณจากใจจริงขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆ ผมชัชเมืองจันท์